หันธรรมยังธัมมานุสตินะยังกะโรมะเส
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติ หันธรรมยังธัมมาภิคิติงกะโรมะเส
สวากขา
ตตาติกุณโยควาเสนาสโย โยมาคปะกะปริยติวิโมกขเพโท ธัมโมกุโลกปัตนาตถาธาริธาริ วันดามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขวมุตตมัง ทุติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมสหัสมิทัสโสวะธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขัสสะคตาจาวิทัตตาจหิตัสเม ธัมมสานิยเทมิสริรัญญิวิตังอิทัง วันดันโตหังจริสามิธัมมเสมตุธรรมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวะเชนวัตยังสัตุสาสเน ธัมมังเมวันธรรมเนนายังปุญญังปตุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสเตยสา กายเยนวาจายวเจตสาวา ธัมเมกุกามังปะตังมยายัง ธัมโมปฏิคันนะตัวจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวะธัมเม